ด้วย พากันจะขึ้นรถบัสแล้วนะคะ Get on the bus. สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้องและท่านผู้ชมทุกท่านมื้อนี้นะคะ Tukta กะพาลูกๆมาปิกนิกนะคะ หมายถึงว่ามาแคมป์นะคะ มาพากันว่ายน้ำที่คลองนะคะ Hi Say hi sweetie. ก็กำลังพากันรอเพื่อนอยู่นะคะ พากันห่อของมาเต็มรถเลยค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้คือบรรยากาศบริเวณรอบๆนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ Hi ไลชา เป็นคลองน้ำเป็นครีกนะคะ คนก็กำลังแบบว่าใส่ห่วงยางลงมาเล่นกันนะคะ คนกำลังมานะคะ ไลชา Hi ตอนนี้ก็พากันมาร่องเรือแล้วนะคะ ร่องเรือหาละ ตอนนี้ก็พากันมาล่องแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นคลองน้ำล่อง เดี๋ยวถ่ายให้ดูวิวบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ นู่นออกมาจากฝั่งนู้นนะคะ
Mom, put your phone on your finger.
โอเคลูก Mommy have hang it on my neck. โอเค นู่นคนโน้นคนเดียวไปก่อนเพื่อนแล้วนะคะ
Get out.
ไปไม่ไม่ได้ล่องแพนะคะ ล่องฟองน้ำนะคะ นู่นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นกันนะคะ น้ำไหลไม่ค่อยแรงนะคะ ก็เลยไปช้า แต่เพื่อนถ้าไปคนเดียวก็น้ำก็จะไหลแรงมาก
See?
นี่คือบรรยากาศนะคะ อู้ขอโทษทีถ่ายไปเร็ว รอบเดี๋ยวให้ดูรอบๆ ลูกสาวไปนู่นแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆ บรรยากาศภูเขานะคะอุ๊ยสวยงามมากๆเลยค่ะ ชอบตรงนี้น้ำไหลแรงหน่อยนึง เมื่อกี้น้ำไหลค่อยมาก Hi ไลชา <laughs> ให้ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนะคะ บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะตรงขาดูโขดหินตรงนี้สวย โอ้ว้าว ตรงนี้น้ำจะไหลแรงหน่อยนึง สบายเลยนะคะ น้ำไหลแรง เพราะว่าจะได้ไปเร็วๆ Say hi ไลชา
Hi!
<laughs> ลูกชายเริ่มสนุกแล้วนะคะ โอ้โห กว่าจะเริ่มสนุกได้ เกือบ เกือบหมดเวลาแล้ว <laughs> กว่าจะเริ่มสนุกได้ลูกฉันจะหมดเวลาแล้ว โอ้ย
Trying to get you.
<laughs> ไลลาไลลาอยู่ฝั่งโน้น นู่นขมิ้นอยู่ฝั่งโน้น เออ ค่อย ค่อยสนุก โอ้ย ลูกฉัน
Mom, why does it take too long?
ฝนเหมือนกับว่าฝนจะลงเม็ดแล้วนะคะ ลูกสาวไปหน้านู้นแล้วนะคะ
Is it going fast?
<laughs> Yes.
Ooh.
Hi.
Whatever. Did you put more water
Yes. มึงเนี่ย
there?
ป๊าดท่านผู้ชมหน่อไม้แหม่
To there? You put water to there?
พุ่นน่ะ บ่มีคนเอาโอ้ยข้อยเสียดายเด้ <laughs>
Mom,
ล่องเรือหารัก
Mom, is that a phone? Is that a phone case?
ไปลูกไป ไป เพื่อน
A special phone case?
ร้อง ต่อไม่เป็นนะคะ
How did you turn it on, huh?
จำได้ท่อน นี้
I see it! See the eagle's nest?
โน่น นะคะ
See the eagle nest?
ฮะ This is the eagleness.
You see it, Mom?
<laughs>
Isn't it huge?
Ooh, you see the big one?
There's the
Eagleness พูนนะคะนู่นนู่น
eagle nest.
Yes.
Wow.
Lisha <laughs> นู่นไปแล้วนู่นนี่ตาหงา Oh, somebody swim behind us. <laughs> You have fun, Lisha?
No.
No. คลองน้ำนะคะ คลองน้ำใหญ่กว้างมากๆ หมายถึงว่ายาวนะคะ คลองน้ำยาวมาก
Oh, oh.
ลูกสาวไปข้างหน้าแล้วนะคะ ไม่รอแม่เลยพากันจะขึ้นรถบัสแล้วนะคะ Get on the bus.
And why is it so tiny?
It's so <laughs> because it's, it's
Why is it so tiny, Mom?
<laughs>
There's no driver. I can't.
You can sit here with Lila. Yes. All right. Oh, we can stand. Okay. Let me be back up, Christiana. Oops, sorry. Oops, sorry. Maybe in front of you guys. Sorry.
The wheel here. I'm kind of scared though. What if we fall though?
ยืนผู้เดียวเต็มอันยัดอันนี้วิวบรรยากาศรอบๆนะคะ แต่ Tukta ไม่ได้ถ่ายด้านหน้าให้ดู
Mom, that's
นี่คือสถานที่ตรงที่มา เมื่อกี้พากันนั่งรถบัสเล็กแบบนั้นมานะคะ โอ้ยกลิ่นหอม โอเค นี่บรรยากาศที่พากันมานะคะ ไลชา you okay? You miss our house? Oh, they having a party.
Yeah, you miss our house too?
Not yet.